มาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้นายหัวมหาชัยนะครับตามเช่นเคยครับตามคำเรียกร้องครับสุขสมใจปองแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครครับวันนี้กลับมาอีกรอบครับ กับความสวยความงามแบบนี้ครับนายหัวให้ดูเลยครับว่าเขาสวยงามจริงๆครับเห็นไหมครับว่าเขาแดงได้ใจไหมครับนะนี่ครับให้ยกให้ดูเลยครับนี่ฮะต้นไหนก็แดงครับ เพราะแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะครับสวยๆแบบนี้ครับฟอร์มดีๆแบบนี้ ต้องนายหัวมหาชัยครับนะฮะนี่ครับน้ำ <laughs> จกๆเลยฮะพอรดน้ำมานะครับนี่น้องยังไม่ฟื้นเต็มที่นะครับน้องเพิ่งมาถึงไม่ เมื่อวานนี้เองนะครับตอนบ่ายนะแต่วันนี้นายหัวได้จัดส่งมาแล้วครับนี่ฮะ สภาพแบบนี้สวยแบบนี้ครับ งามจริงๆครับใครๆก็อยากได้ครับนายหัวก็เลยจัดมาเลยครับเลี้ยงดูก็ไม่ยากครับเป็นไม้ในร่มนะครับตระกูลเดียวกับอโกลนีมานะเป็นไม้ฟอกอากาศครับ สวยงามเลยครับ นะครับนี่ครับ นะดูได้ทุกต้นทุกใบครับแบบนี้ครับพอน้องนางนั้นแดงจริงๆครับ เงางะวับเลยครับสวยมากเลยนะครับ กับไม้ชนิดนี้ครับเป็นไม้ในร่มนะครับเลี้ยงง่ายครับไม่ยุ่งยากเลยครับ ให้น้ำแบบนี้ครับน้ำนี่3 วันรดครั้งก็ได้ครับเขาชอบชื้นนะครับแต่ไม่ชอบแฉะนะ น้ำเนี่ย ก็ดูกันครับว่าเราจะรดกันอย่างไรนะครับวันนี้นายหัวให้ดูครับว่านี่ครับ ความชื้นนะครับไม่ต้องห่วงครับให้เขาเปียกให้เขาชุ่มไปเลยครับที่โคนนะครับ เขาไม่เน่านะครับแต่ถ้าหากว่าน้ำขังอยู่นะครับ เขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันชื้นแบบนี้ไม่เป็นไรครับเขาไม่เน่าไม่เสียหายนะครับ นี่ครับแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครครับ แหมมันมีมิติครับแดงอย่างเดียวไม่พอครับต้องมีสีเขียวแซมด้วยนะครับถึงจะสวยนะครับดูขอบเขาสิครับ ขอบเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ เป็นไม้ที่สวยงามและมีเสน่ห์มากนะครับ ผมก็เลยให้ดูครับว่าสวยๆแบบนี้ครับในราคาที่ย่อมเยาครับ250 บาทเท่านั้นนะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับผมให้ดูลำต้นครับลำต้นเขาว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ ต้นนี้ดีกว่าครับไหนๆมือก็ไปโดนแล้วนะเดี๋ยวหาว่านายหัวเลือกนะเห็นไหมฮะโคนต้นครับโคนต้นเขาใหญ่แบบนี้ครับกอใหญ่นะครับ แล้วใบเนี้ยใบเขียวชมพูเนี่ยก็คือใบเขาเพิ่งแตกออกมานะครับ เพิ่งออกจากหลอดใหม่ๆเขาจะเป็นประมาณนี้ครับพอออกแล้วเนี่ยเขาจะแดงแบบนี้เลยครับ นะยิ่งอยู่แบบนี้ครับโดนแดดลำไรนะครับเขายิ่งชอบนะครับเขาก็ไม่ได้อยู่ที่ร่มเสียทีเดียวนะครับมีแดดลำไรเหมือนนายหัวครับไว้หน้าบ้านนะครับนี่ฮะยาวไปถึงนู่นเลยฮะนู่นครับตรงนู้นก็มีอยู่นะครับแต่ยังไม่เรียบร้อยนะ เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าต้นไหนที่สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าเราได้สมาชิกเราได้ครับ เราก็หาแบบนั้นมาให้นะครับ แหมสวยขนาดนี้ครับ ดูต้นนี้ครับ เนี่ยต้นนี้สวยมากเลยนะครับ แดงอล่างฉางเลยครับ <laughs> แบบนี้นายหัวชอบครับแล้วขอบสีเขียวแบบนี้ครับมันตัดขอบนะครับตัดขอบแบบนี้เนี่ยเป็นไม้ที่สวยงามมากครับจะไม่ให้รักหลงได้อย่างไรครับนายหัวก็เลยเอามานำเสนอให้สมาชิกนะครับท่านใดที่สนใจก็กิ้งกลางตามเบอร์โทรนายหัวได้เลยนะครับหรือเบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้นะครับใครที่ไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์มาได้เลยครับตามเบอร์โทรที่ให้อยู่ครับ นี่ฮะ ความสวยความงามไม่รู้จะบรรยายยังไงครับเพราะมันงามจริงๆครับแล้วก็ใบเนี่ยมันเป็นลักษณะใบแอปเปิลนะครับรอบนี้เนี่ย สวยงามไปอีกแบบครับใบแอปเปิลนะฮะ ใบสวยสวยครับแล้วแดงสดแบบนี้ทุกใบนะครับสวยงามจริงๆครับแล้ววันนี้นะครับนายหัวต้องไปแล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ